ดอกหอมเพื่อน เอาน้อยนึง คงบ่เก็บไปหลายดอกเพื่อน เอาไปใส่แกงใส่หยังบ่ได้ เพราะใบหอมเด้อเพื่อน ต้นหอม เขากลับบ้านกันหมดแล้วเพื่อน เหลือยายหย่อยคนเดียว ยายหย่อยจะเอาไปกลับ เอาน้อยเดียวดอกหอมเพื่อน เอาไปหลายก็กินบ่เสี้ยง เก็บผักเพื่อน เก็บผัก พอเพื่อน ฝูงนกมาละเพื่อน พอฝูงนกดู พุ้นน่ะ เดี๋ยวให้ไปดัก เดี๋ยวให้ไปดักถ่ายรูปนกให้ก่อนเด้อเพื่อน นกมาเต็มเลยห้อง พุ้นน่ะ มาจากภูเขาเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาหอมป้อมสักหน่อยก่อนเพื่อน เอาหอมป้อมก่อน เอาไปตำน้ำพริกเพื่อน เอาหอมป้อม บ้านเฮาอยู่กับธรรมชาติเพื่อน ยายหย่อยถ่ายรูป อยู่กับธรรมชาติม่วนนะเพื่อนเฮ้ย เฮานี่ชอบมาแบบนี้อะ โอ้ย พอนะ พอฝูงนกดูเพื่อน พอฝูงนกฝูงใหญ่เลย เพิ่นบินเพิ่นน่ะ เนี่ย เฮาชอบมาเก็บบรรยากาศกับบรรยากาศกับนกกับหนูจ้ะเนี่ยเพื่อน กำลังมาเพิ่นเป็นฝูงใหญ่เลย เพิ่นน่ะ พอดู พอเพิ่นบินไปดู เก็บผักกลางสวนหอมเพื่อน อันนี้ถ้าจะไปบ่ตันเขาหน่อยเนาะ <laughs> มีอยู่สองสามตัวบินต๊บๆ ทางบน